อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านเข้าครัวอีกแล้วเนาะอ่ะ มื้อนี้สิพามากินแกงขี้เหล็กใส่หนังใส่ภาพยนตร์นะเนาะพี่น้อง อ่ะมากินนำกัน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้พบกับพ่อบ้านเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาแกงขี้เหล็กเนาะใบขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่หนังหนังงัว เนาะเฮาไปเก็บใบขี้เหล็กมาใหม่ๆ อุรส ล้างๆแล้วก็ไปต้มเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะเป็นแนวใด มาเฮาก็สิล้างนะบัดนี้ นี่เนาะก่อนอื่นเฮาก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะแล้วก็เอาใบขี้เหล็กลงเลย เอาลงไปต้มเลย ต้มพอให้มันหายขมเนาะพี่น้อง พอต้มไปสักพักมันก็เหี่ยวแล้วบัดเดี๋ยวเฮาสิเอาของเก่าเฮามาลงใส่น้ำเนาะต้ม รวมกันเลย นะเนาะพี่น้องตั้งแต่เฮาเก็บอาทิตย์ละเทื่อเนาะเก็บแล้วก็มาต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะสิมาต้มรวมกันอ่าเอาลงหม้อเลยบัดนี้ อันนี้หนังงัวเนาะพี่น้องภาพยนตร์งัว หนังงัวที่เฮาจี่เฮาเผาแล้วเนาะเฮาก็สิมา แช่น้ำขูดอันไหม้มันออกเนาะ แล้วเฮาก็สิไปต้มต่ออีกให้มันนุ่มกว่าเก่าเนาะไป โอเคเนาะ ในเมื่อน้ำเดือดแล้วเฮาสิเอาหนัง ลงไปต้มเนาะ อ่าเอาลงไปเลยและอันนี้ก็ผักต่างๆของเฮาก็มีใบ ผักอีตู ต้นหอมเนาะเล็กน้อยแล้วก็ใบ ใบชะมวง ใบชะมวงหรือใบใบน้ำโมงบ้านเฮาเนาะ มีเท่านี้แหละผักเฮาก็ได้อันนี้น้ำยานางเนาะเฮาเนาะเฮาไป เฮาไปยี้ไปขยี้มาเลยมันก็สิได้น้ำประมาณนี้แหละ เนาะเครื่องแกงที่เฮาสิใส่ก็มีแต่พริกหอมแดง หัวสิไคร้หรือตะไคร้เนาะพี่น้องข้าวเบื่อ หรือข้าวเหนียวแช่น้ำนี่สิมาตำเนาะ มามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะบัดนี้ว่าเป็นแนวใด นี่นะพี่น้อง เบิดหม้อกินนี่ได้ซำนี่ ใบขี้เหล็กเฮาบัด สูตรเฮาเฮาสิไปตำเนาะสูตรเฮาเนาะ มาเฮาสิมาตำในบัดนี้เอาลงตำ <laughs> นี่ กดเลยเนาะ โอเค โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ ตำจนพอตักออกพักไว้กันเนาะบัดนี้ นี่เนาะเหล็กก็ได้ซำนี้ต่อไปข้าวเบื่อข้าวเหนียวเด้อพี่น้องแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงลงไป ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ตักออกพักไว้ก่อนเนาะ ต่อไป ตำพริก สิคนกินกับปรุงอายุสามปีกับโลด โอเคพอปาไว้ปาไว้ในโคกมักพริกเฮาเนาะ เบิดแนวตำเลย โอเคบัดนี้พี่น้องนี่หนังเฮาหั่นแล้วแหละเอาไปเบิ่งเลยว่าวิธีการแกง มันสิเป็นแนวใดบัดหอมเฮาก็ ทุบพอมันแตกเนาะกับตะไคร้กับหัวสิไคร้เนาะทุบพอมันแตก มาบัดนี้เฮามาทำการแกงกันจุดไฟเลยเนาะ ว่า ไหม้คนคิ้วไปเลยเอาน้ำยานางลงเลย เอาลงหมดเลย เอาบักพริกลงขี้เหล็กลง พระเอกเฮาเป็นคน มันขาวบัดนี้ ลงลง ต่อไป ข้าวเบื่อ น้ำมันน้อยไปเราก็เติมลงไป หมดเลย แล้วก็ยน คนไปเรื่อยๆให้ข้าวเบื่อมันแตกรอมันเดือด หัวสิไข่กับหอมแดงลงไปเลย ง่ายๆพี่น้อง ก็แค่มีวัตถุดิบ ครับผม ปรุงรส ปลาแดกน้ำปลาแดกเนาะหรือน้ำปลาร้าแหละ ตามใจชอบเลยอันนี้ของหมักแท้ๆได้ คันขาดปลาแดกนี่สิเถียงฮอดกันอ้าวผงนัวใส่เลยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่จนล้นพู้นแหละ <laughs> เฮ้ยม่วนขนาดพี่น้องเลยนี่อันนี้น้ำล้างโคกเฮาเนาะ ลงไปเบิดเลย โอเค น้ำมันเดือดน้ำแกงเฮาเดือดเอาหนังลงเนาะภาพยนตร์ลงบัดนี้ ปรุงตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้ออ่าต่อไป ผักอีตูหรือใบแมงลักเนาะ ใบส้ม ต้นหอม ลงไปเลย ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านี้ แซ่บบาดนี้ อืมซีมึงอีก โอเคบัดนี้พี่น้องนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ หนังเบิ่งใกล้ๆนี่ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ใส่หนังเนาะปล่อยหม้อให้เดือดอีกจักพักหนึ่งเนาะพอผักเฮามัน <coughs> พอผักเฮามันสุกเนาะพี่น้องโอ้ยหอมผัก หอมกลิ่นผักอีตูเด้โอเคบัดนี้ได้รสชาติตามต้องการแล้วเฮาก็ปิดไฟเนาะบัดนี้ กว่าพี่น้องเอ้ยหนัง สูตรเฮาสิบ่ใส่ผักชีลาวเนาะ สูตรแบบลาวๆแต่บ่ใส่ผักชีลาวโอเคบัดนี้พี่น้อง ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเข้าครัวหน่อยเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาไปกินนำกันบัดนี้ไป อ่ะมากินนำกัน กินกับข้าวเหนียวเนาะ อืม ตุ้ยแบบคักๆเนาะ พี่น้อง อืม แซ่บครับ อืม แล้วมาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเลยเด้อ อืม อืมพี่น้องหนัง หนังงัว อืม สำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำเลยพี่น้องติ๊งติ๊งติ๊ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีสบายดีบ๊ายบาย